อิหยัง
รายการเชฟกระทะวัด
รายการเทพกยทันรัตน์
เออโอเคค่ะ
นะ
เราแต่งตัวให้เชฟก่อนนะคะ
จ้ะ
มื้อนี้เฮาอนามัยได้แม่ ไม่ค่ะเป็นยัง
ก็เอี่ยมก็พูดเรา เนาะคะแม่น
พ่วงสวรรค์เอ็นอาร์แล้วว่ะ
อาทั่วดำฉัน เขาบ่ได้ว่าอันนั้น
เขาว่าจังได
มันสิขี้อาทั่วดำ
อาทั่วดำ
เขา
จะสิอ่านตัวดำเลย
กูก็บ่บอก
คันสิ โอ้คันสิฮู้ขี่อาทั่วดำ คันจีขาภาพเดี๋ยวมัน
นี่ก็เขาก็ว่า ลึกลับ
ติดลับ
เด้อ
โอ้เอียบหมูไว้
เออ
สิทอดกิน
เออก็ใส่อัน สิดี
เอาทอดหมูอหย่างคือสิใส่ซีดีแม่
เอากะอันเอาตาอันกะเอียบอะนะ
ฮะ
เอียบ
เอียบใส่ซีดีนี่
เออ
ใส่เทปนี่บ่
น้ำปลาบ่ใส่เนาะ
บ่ทันได้ใส่ฮอดหมูจะเอาน้ำปลาไปใส่
เอาใส่จังน้อย
อ้าว
เอาใส่จังน้อยเด้อ
เอา
มันเป็น
สูตรหยังนี่
เอาใส่ทำไมหมูมันสิอันนั้น
หมู
เอาเหล้ามาคุย
ไปแม่
อีหยังก็แม่
เอาเหล้ามาสั่นกิน
เราโอ้ ถามกินปานอีหยังเอาโลด ควรคืออูดเจ้าคักแท้แม่
นั่นล่ะจ้ะ
เขาว่าผู้ดีควรใส่บ่
จักแล้ว
ผู้ร้ายควรโฮมบ่
บาง เหี่ยวใส่หนทางมันอยากควรมาใส่หน้า
ฮะ
เหี่ยวใส่หนทาง
บ่ผู้ใดว่า
อุ๊ยข้อยนี่ล่ะว่าอยู่เด้อ
เจ้าแม่นบ่เหี่ยวใส่หนทาง
ลางเทื่อก็บ่ว่าแล้วเนาะ ไปบ่ทันก็เหี่ยว้แม่นโลดเนาะคะ
โอ คันคนเหี่ยวใส่หนทางนี่ควรสิมาใส่หน้า
แม่น เออย่านแต่ตะกี้
แม่ผู้ชายมาอีกแล้ว
ระวัง
มีสวยมาก
มาตายเด้อบ่ได้เอาซ้อน
สิไล่หนีบ่ อุ้ยข่อยบ่ได้เสี่ยงเหล้าเด้แม่ เหล้าทั้งเตียง
เป็นหยังเดี๋ยวมันพี่ ขวดเปล่ามาขายนั่นเอาไว้แต่ขายเอามา
เนี่ย แม่ผู้บ่าวมา
มาก็สร้างเขา
บ่
ว่า
เอาโอ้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 แม่มันคือไงใส่อันกระทะเฮา
แม่นอยู่บ่
เป่าขึ้น
ฝาก ว่า เด้อ
มันไม่ข่อยเหี่ยวใส่หนทางติบัดนี้กวนใส่ข่อยติ
แม่น เด้อค่ะเอาใส่แม่
พี่น้องฝั่งสปป
พี่น้องฟังปปต ก็เอาเถอะ
สปป
สปป
ลาว
ลาว
มาเบิ่งนาง
มาเบิ่งนาง
เฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดแนวกิน
เด้อค่ะน้อย
มาคะน้อย
อพี่น้องฟังทางสปป.ลาวนี่ติดตามคุณยายโสวัดหลายขึ้นมาก
ก็ ดอกกะ
นี่เป็นจั่งใดแม่
หีงามมันก็งามแหล้วเนาะผู้ลางคนก็หีเบี้ยวหีโคตรไปเด้อ ก็หีมื้อนั้นก็มาถ่าย ผู้ลางคนหีงามผู้ลางคนหีบ่
บ่
อู้ยถ่ายอยู่ในอันนั่นอยู่ในอัน
อยู่ในไส
อัน อิหยังก็ อันอิหยังก็ อัน
ในหยังโทรทัศน์บ่
เออ
บ่ สวัสดีค่ะ เอ้าคือเสียงฟ้าวแท้ บ่ได้ไปเที่ยวค่ะทำแนวกินโอ้ไปบ่
ไปอยู่ ไปแล้วเนาะเจ้าว่าสิพาข้อยไปพุ่นเดะ
ไปไส
อืม
เพิ่นว่าคือขยิบตา
ไปเมืองเลย
บ่ไปเลยไปเมืองเลยเนาะ
เออเจ้าว่าสิพาไปมื้อนี้
อำเภอใด
เมืองเลยบ้านหนาวๆนี่ค่ะ
อำเภอใด
อำเภอจังหวัดตากพู้น
โอ้เอ้า
ก็แม่นตั่วล่ะ บ่ได้
เอ้า แม่แม่
ก็จะมา
มันลงหูคอบ่
<coughs> ใช่ <coughs> ก็จะมาก็บ่แล้ว
เอาน้ำมาให้เรากิน เดี๋ยวเขาเอาน้ำให้กินก่อน
เนี่ย
สมัครกินน้ำแม่กินน้ำ เอา กินน้ำ
กินน้ำ โอ้ย
เดี๋ยว นะคะ เออ
สมัครอยากน้ำสมัครอยากน้ำ
เออ
วัดเอ้ย
อืม